เป็นน้ำจิ้มถั่วนะคะ ข้นๆอย่างนี้เลยนะคะ ซีฟู้ดนะคะ เผ็ดเปรี้ยวหวานนะคะ ซีฟู้ด
ครับเลือกได้เลย ตัวละร้อยจ้ะตัวละร้อยร้านเดียวกันครับร้านเดียวกัน ได้เลย
เอาสองตัวนะคะ
โอนได้สแกนได้
ตัวนี้กับตัวนี้เนาะ แยกถุงหรือว่าใส่ถุงเดียวกันแยก
ร้อนเลยลวกเลือกเลย
ตัวนี้กับตัวนี้
จ้ะ จ้ะห้าไม้สุดท้าย
มัวแต่มองหน้าพระเอกสิ
อันนี้เป็น อันนี้เป็นปลาทับทิมนะคะ ตัวร้อยห้าสิบนะคะ ค่ะ
Channel
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ตลาดนัดรถไฟเจริญทรัพย์นะคะ จังหวัดสระบุรีนะคะ ตอนนี้เราก็อยู่กันกับร้านเมี่ยงปลาเผานะคะ ชุดละหนึ่งร้อยบาทนะคะ น้ำจิ้มรสเด็ดนะคะ ชุดละหนึ่งร้อยนะคะ ทุกคน อันนี้ อันนี้น่าจะเป็นปลาทับทิมนะคะ อ่า ปลาทับทิมกับ ปลานิลนะคะ
อันนี้เผาเมี่ยงปลาเผาครับ
เอา สวัสดีพ่อค้าด้วยนะคะพี่
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ
ฝากฝากด้วยฮะ
ที่ร้านมี เปิดร้านประมาณกี่โมงคะพี่ ที่ร้านนี้
บ่ายสองโมงครึ่งถึงบ่ายสามเริ่มทำการแล้วครับ
บ่ายสองโมงครึ่งถึงบ่ายสามประมาณนี้นะคะ ขายทุกวันอะไรพี่ที่นี่
ศุกร์เสาร์อาทิตย์ฮะ
อ๋อ ที่นี่มีสามวันนะคะ ศุกร์เสาร์อาทิตย์นะคะค่ะ
อ่าใช่ครับผม ยอดร้านเผา
อ๋อ ที่ร้านจะมีปลาอะไรบ้างคะพี่
ปลานิลปลาทับทิมครับ
ปลานิลปลาทับทิมนะคะมีตัวเท่าไหร่อะคะพี่
ปลาเรา
ขายชุด
ปลานิลปลานิลหนึ่งร้อยบาท
ปลานิลหนึ่งร้อยบาทนะคะ
พร้อมผักน้ำจิ้มจ่ายแค่หนึ่งร้อยบาทจบเลย
ค่ะ ค่ะ อ๋อ เป็นชุดนะคะแล้วปลาทับทิมเหรอพี่
เป็นชุดครับ ปลาทับทิมร้อยห้าสิบบาทนะ
อ๋อ ปลาทับทิมตัวใหญ่นะคะ ร้อยห้าสิบเลยนะคะ
ขนาดนี้เลยนะใส่กับมือ
เข้าโอ้
เลอะ
เบลอเลยนะคะ ตัวใหญ่มาก สดมากนะคะ ปลาสดนะคะ
ยังไม่ตายเลยนะดิ้นอยู่เลย
อ๋อยังไม่ตายยังดิ้นอยู่เลยนะ
ดิ้นใหญ่เลยนะ
ดิ้นเลยนะคะ อันนี้เราก็รอสุกนะคะ
เออ
อันนี้เป็น อันนี้เป็นปลาทับทิมนะคะ ตัวร้อยห้าสิบนะคะ ค่ะ ตัวเม็ดตำ
เกลือละเอียดนะ
เกลือละเอียด
เกลือเผาปลา ปลาหิมะปลาหิมะ
โอ้โห
ปลาเผาร้อยเดียวแล้วร้อนตัวใหญ่ๆด้านนี้เลยค่ะ ร้อยเดียวจะร้อยเดียว
เกลือเผา สิบบาทครับ กินของร้านเราเราต้องดูดนิ้วอย่างเดียว
อ่า ก้างเกิ้งนี่ไม่เหลือเลยพี่
ไม่เหลือ
ไม่เหลือเลยนะ <laughs> โหอันนี้น่าจะเกือบโลโลนึงได้มั้งพี่เนี่ยตัวเนี้ย
ครับผม
ตัวใหญ่มาก ก็คือชุดหนึ่งจะมีผักให้หนึ่งอย่างนะคะ
น้ำ
แล้วก็เป็นน้ำจิ้มใช่ไหมพี่
มีน้ำจิ้มสองอย่างใช่จ้ะ
ทางร้านมีน้ำจิ้มสองอย่างใช่ไหมพี่ มีน้ำจิ้มอะไรบ้างคะ
ใช่ มีน้ำจิ้มถั่วหวานกับน้ำจิ้มซีฟู้ดค่ะ
อ๋อ มีน้ำจิ้มสองอย่างนะคะ
ดูตรงนี้ได้นี่ ถั่วหวานจะเป็นแบบนี้
อันนี้เป็นน้ำจิ้มถั่วหวานนะคะ
ถั่วหวานเด็กทานได้
อ๋ออันนี้เด็กทานได้
ไม่เผ็ดแล้วก็อันนี้เป็นซีฟู้ด
เป็นซีฟู้ดนะคะ ที่ร้านมีสองอย่างนะคะ
ค่ะ ใช่
ข้นๆเลยนะคะ แซ่บนัว
ใหม่
รับรองนะคะ
เอาเลยไหมครับ
นะคะจะเป็นชุดๆนะคะที่ร้าน อันนี้จะเป็นน้ำจิ้มนะคะ อันนี้จะเป็นชุดผักนะคะ รวมในเซ็ต ชุดปลานะคะ ถ้าซื้อปลาก็คือจะแถมสองตัวนี้ให้นะคะ
จ่ายหนึ่งร้อยบาทได้ครบทั้งผักและน้ำจิ้มเลยจ้ะ
มีขายที่อื่นมั้งคะไหมพี่
มีที่แก่งคอย
อ๋อมีที่แก่งคอยวันอะไรคะ
ที่แก่งคอยจะเป็นจันทร์ อังคารพุธพฤหัสจ้ะ
อ๋อ มีสามวัน มีขายสองที่แค่นี้ใช่ไหมพี่อ๋อ
ใช่ ศุกร์เสาร์อาทิตย์อยู่ที่เปิดท้ายทางรถไฟ
ค่ะ
มีร้อยห้าสิบกับร้อย
เอาเลยครับชุดละร้อยเดียวจ้ะร้อยเดียว ตับสองนะครับ
เปรี้ยวปลานิลหรือปลาทับทิม อันนี้ร้อยหนึ่งค่ะ
จ้าขอบคุณค่ะ หมูไก่สิบบาทด้านนี้เราจะร้อนๆสิบบาทเลยแล้ว ปลาเผาก็ชุดละร้อยจ้ะได้ผักและน้ำจิ้มพร้อมเลย ครับข้าวเหนียวก็มีร้อนๆจ้ะ
นี่ค่ะหนึ่งร้อยค่ะ ค่ะ ทับทิมนะคะ สแกนสแกนได้ค่ะเอาตัวนี้น้องใหญ่ๆ
ที่ร้านมีรับสแกนคนละครึ่งด้วยนะ
มีค่ะ
ค่ะ อันนี้จะเป็นชุดเท่าไหร่คะพี่อันนี้
ปลา ปลาทับทิมร้อยห้าสิบบาทจ้ะ
อ๋ออันนี้ร้อยห้าสิบนะคะ นี่เต็มเต็มกล่องเลยนะคะกล่องนี่คือไม่พอใส่นะคะ
เอาเอา เต็มกล่อง ร้อยห้าสิบบาท
อันนี้ อันนี้ตัดทำไมพี่
ตัดเวลาเวลาลูกค้าไปทานจะได้เปิดง่ายๆค่ะ
อ๋อจะได้คือเปิดแล้วก็ทานได้เลยโอเคค่ะ
เนี่ยเปิดหลังทานได้เลยใช่ เดี๋ยวรอสแกน
เห็นไหมครับร้อนๆสิบบาทครับปิ้งไก่ปิ้งจ้ะก็อะไรจ้ะ ปลาเผาชุดละร้อยครับเขามาเลือกได้เลย
อันนี้นะ
ตักน้ำจิ้มพร้อมเลย
จ้ะ มาแล้วค่ะพี่ขอบคุณค่ะ
ใช้ปลาวันหนึ่งประมาณกี่ตัวกิโลพี่
ถ้าตอนนี้ประมาณแปดสิบตัวค่ะ
อ๋อตอนนี้นะคะ
นับเป็นตัวขายวันละแปดสิบตัว
ค่ะถ้าถ้าขายดีๆล่ะพี่
ใช่ ถ้าขายดีๆหมดวันละร้อยกว่า
ร้อยกว่า
อ๋อค่ะ
จัด
ช่วงนี้โควิดนะคะ
ใช่ค่ะตอนก่อนโควิดก็ร้อยกว่าพอเป็นโควิดก็เหลือแปดสิบตัวใช่
ลดลง ค่ะ
สามสิบจ้ะ
อันนี้ก็ใกล้จะหมดแล้วนะพี่ช่วง
ใช่ค่ะ เอาไหนดีคะเนี่ยพี่ร้อยเดียวตรงนี้ทั้งหมดเลยแล้วก็อันนี้ทับทิมร้อยห้าสิบจ้ะ เนี่ยพี่ทั้งนั้นเลยร้อนๆ สแกนนะคะได้ค่ะ ขายมายี่สิบกว่าปีแล้วนะ
อ๋อยี่สิบกว่า
ยี่สิบห้าปีครับ
ยี่สิบห้าปีแล้วพ่อ
ยี่สิบห้าปี
ใช่พ่อขายที่
อันนี้รุ่นรุ่นลูก
ใช่อันนี้รุ่นลูก
อ๋ออันนี้รุ่นลูกนะคะ
กูบอสใหญ่
บอส
บอสอยู่ทางนู้นค่ะ
พ่อค้าท่านใดนะครับมีความประสงค์
รุ่นสองแล้ว
อะไรครับเข้ามาเลือกเลย
จะต่อล็อตของวันเสาร์พรุ่งนี้นะครับ ก็ขอเชิญนะครับ
อืมโอ้โหอันนี้ร้อยเดียวร้อยเดียวเหรอพี่อันเนี้ย
ใช่ค่ะตัวละร้อย
ทำไมตัวนี้มันเหมือนตัวใหญ่
เนี่ยร้อยแล้วแต่ลูกค้ามาเร็วก็ได้ตัว
มามาเร็วๆหน่อย
โหตัว
ใช่ลูกค้ามาเร็วก็จะได้ตัวใหญ่
ตัวใหญ่มากเลยนะคะเนี่ย
เพราะว่าเราขาย
ครับ ครับครับครับ
คะคะไซส์กันมาเลือกเอาใครอยากได้ไซส์ไหน ใหญ่มาก
อ๋อร้อยเดียวนี่ก็คุ้มเลยนะคะทุกคน
ค้าที่นี่เขาจะมาเร็วเขารู้ว่าตัวใหญ่
ปลาหนึ่งตัวนะคะแล้วก็พร้อมน้ำจิ้มนะคะสองอย่าง
เห็นวิ่งก่อน
แล้วก็ผัก
แล้วก็ผักหนึ่งชุดนะคะ
ไซส์ปลานิลจะอยู่ประมาณเจ็ดถึงแปดขีดเกือบโล
อ๋อ
แต่
ถ้าเป็นปลาทับทิมก็
ไซส์เกือบเกือบ
แต่
โลโลสอง
โล
ใช่แต่ถ้าเป็นปลาทับทิมจะเป็นโลสองขีดบางทีก็เกือบแบบโลสามอะไรอย่างเงี้ย
อืม โอ้โหคุ้มมากพี่ร้อยห้าสิบตัวอันนี้
ใช่จ้ะร้อยห้าสิบบาท
ขายถูก เลยครับเลือกได้เลย ตัวละร้อยจะตัวละร้อยร้านเดียวกันครับร้านเดียวกัน ได้เลย
เอาสองตัวนะคะ
โอนได้สแกนได้
ตัวนี้กับตัวนี้เนาะ แยกถุงหรือว่าใส่ถุงเดียวกันแยกถุงจ้ะตัวนี้กับตัวนี้
ร้อนๆเลยลูกเลือกเลย สิบบาทจ้า จ้าห้าไม้สุดท้ายใส่จานที่ลูกสี่ไม้
มัวแต่มองหน้าพระเอกซีรีส์
ครับเขาต่อเลย เจ็ดสิบบาทจ้า จ้าถูร้อนๆลูกสิบจานแถมหนึ่งนะสิบไม้จานแถมไม้หนึ่ง อ่าตัวนี้เป็นสี่ไม้ไม้ที่ห้าจานนี้ขึ้น เผ็ดนะลูกไม่แถม ข้าวเหนียวไหมครับ เหนียวเอาไปสิบกล่อง ครับเป็นร้อยสิบบาทครับ
นี่ค่ะพี่ถือก่อน
อันนี้นะคะเป็น อันนี้เป็นน้ำจิ้มถั่วนะคะ ข้นๆอย่างนี้เลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นซีฟู้ดนะคะ เผ็ดเปรี้ยวหวานนะคะ ซีฟู้ด ถึงพริกถึงขิงนะคะ
ปลาเผาเลยจ้าร้อยเดียวนะคะ
พี่เขาฝากร้านนะคะ
ได้ค่ะสำหรับใครนะคะที่อยากทานปลาเผานะคะ
ค่ะ
สดสะอาดใหม่ทุกวันน้ำจิ้มรสเด็ดอร่อยนะคะ เชิญได้ที่ร้านปลาเผาเปิดท้ายทางรถไฟสระบุรีบ้านเราได้เลยค่ะ
ค่ะ ขอบคุณมากนะคะพี่
ค่ะ
ค่ะ สำหรับวันนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ